Florian Wirtz นักเตะเยอรมัน ค่าตัวร้อยล้านที่รอวันพิสูจน์ Florian Richard Wirtz เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสาม ที่เมือง Pulheim ประเทศเยอรมนี ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรุก หรือ Attacking Midfield ที่มีพรสวรรค์สูงสุดในยุคปัจจุบันของเยอรมนี Wirtz เป็นผู้เล่นเท้าขวาที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างหลากหลาย โดยมีตำแหน่งหลักคือเบอร์ สิบ หรือ Number สิบ แต่ก็สามารถเคลื่อนที่ไปรับบทบาทเป็นปีกตัวใน หรือ Inverted Winger ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามความต้องการทางยุทธวิธี อาชีพเยาวชนของเขาเริ่มต้นที่ เอส วี Grün-Weiß Brauweiler ในปี สองพันแปด ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของ หนึ่ง เอฟ ซี Köln ในปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพัฒนาฝีเท้าของเขา การเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ เมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีม Bayer Leverkusen ซึ่งนำไปสู่การเปิดตัวในทีมอาชีพอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นผู้เล่นหลักของสโมสรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การคุมทีมของซาบี้ อลอนโซ Wirtz ได้ก้าวขึ้นเป็นหัวใจสำคัญ หรือ talisman ในแผนการเล่นที่เน้นการครองบอลและโครงสร้างที่ยืดหยุ่นของทีม ความสำเร็จสูงสุดของเขามาถึงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเขาเป็นผู้นำทีมสู่การคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศแบบไร้พ่ายในบุนเดสลีกาและ ดี เอฟ บี โปกาล ซึ่งส่งผลให้เขาคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของบุนเดสลีกา การย้ายทีมครั้งล่าสุดของ Wirtz ได้ตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะผู้เล่นระดับโลก เมื่อเขาตกลงย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูล เอฟ ซี ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์บวกโบนัส การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นจุดสูงสุดในอาชีพที่กำลังเติบโตของเขา และเป็นการย้ายเข้าสู่หนึ่งในลีกที่ท้าทายที่สุดในโลก ประวัติและเส้นทางอาชีพของ Florian Wirtz โดยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงข้อมูลทางชีวประวัติเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การประเมินปัจจัยเชิงเหตุที่ส่งผลต่อการพัฒนาที่รวดเร็วของเขา การวิเคราะห์จะใช้ข้อมูลสถิติเชิงยุทธวิธีขั้นสูง เช่น Smart Passes และ Dribble Success Rate เพื่อทำความเข้าใจความสามารถเฉพาะตัวที่ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีความโดดเด่นอย่างแท้จริง ขอบเขตของการวิเคราะห์ครอบคลุมองค์ประกอบหลักตั้งแต่รากฐานส่วนบุคคลได้แก่ ภูมิหลังครอบครัวและสภาพแวดล้อมวัยเด็กที่หล่อหลอมความฉลาดทางฟุตบอลของเขา ไปจนถึงความท้าทายทางอาชีพที่สำคัญที่สุด เช่น กรณีพิพาทในการย้ายทีมเยาวชน และการกลับมาอย่างแข็งแกร่งหลังจากการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่า หรือ เอ ซี แอล การวิเคราะห์นี้ยังรวมถึงการประเมินเชิงยุทธวิธีอย่างละเอียด เกี่ยวกับบทบาทของเขาภายใต้ชาบี้ อลอนโซ และการพิจารณาถึงความท้าทาย และแนวโน้มในการปรับตัวเบื้องต้นในพรีเมียร์ลีกหลังจากย้ายไปลิเวอร์พูล เอฟ ซี ภูมิหลังส่วนบุคคลและรากฐานการเติบโต ครอบครัวและแรงจูงใจหรือ Family Structure and Motivation ชีวิตส่วนตัวของ Wirtz มีศูนย์กลางอยู่ที่โครงสร้างครอบครัวขนาดใหญ่ และให้ความสำคัญกับกีฬาฟุตบอลอย่างมาก Wirtz เป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง สิบ คน โดยมีพี่ชาย สี่ คนและพี่สาว ห้า คน อย่างไรก็ตาม มีเพียงเขาและพี่สาวจูเลียนเวิร์ตส์เท่านั้น ที่เป็นบุตรที่เกิดจากบิดา หรือฮันส์โยอาคิม และมารดา หรือคารินกรอส ร่วมกัน ส่วนที่เหลือมาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้าของบิดามารดา บิดามารดาของ Wirtz มีบทบาทอย่างมากต่อเส้นทางอาชีพของเขา โดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนผู้เล่นให้ลูกชาย ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะรักษาสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและเป็นมิตรต่อครอบครัว ฮันส์โยอาคิม ผู้เป็นบิดา ยังทำหน้าที่ประธานสโมสรกรุนไวส์บราวไวเลอร์ ซึ่งเป็นสโมสรเยาวชนแห่งแรกที่ Wirtz เคยเล่นให้ด้วย นอกจากนี้อิทธิพลจากจูเลียนเวิร์ตส์ผู้เป็นพี่สาว ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันหนึ่ง และเป็นนักฟุตบอลอาชีพในตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรเวอร์เดเบรเมนในฟราเวนบุนเดสลีกา ก็มีความสำคัญเช่นกัน จูเลียนยังเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของ หนึ่ง เอฟ ซี เคิร์ม และทีมหญิงของบาเยิร์นเลเวอร์คูเซนด้วย การมีพี่สาวเป็นนักฟุตบอลอาชีพเช่นนี้ สร้างแรงผลักดันและสภาพแวดล้อมที่ให้ความสำคัญต่อการเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่องภายในครอบครัว สภาพแวดล้อมวัยเด็กและการปลูกฝังวินัย การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในวัยเด็กของ Wirtz เปิดเผยถึงปัจจัยที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการพัฒนาของเขา โค้ชเยาวชนของเขาบรรยายครอบครัว Wirtz ว่าเป็นครอบครัวที่ชอบอยู่กลางแจ้ง โดยบิดาของเขาซึ่งเป็นครูไม่มีการติดตั้งโทรทัศน์ที่บ้าน และ Wirtz ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีโทรศัพท์มือถือจนถึงอายุ สิบสอง ปี การขาดสิ่งกระตุ้นดิจิทัลนี้ ส่งผลให้ Wirtz ถูกผลักดันให้ใช้เวลาอยู่กลางแจ้งและออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง บิดาและมารดาของเขาชอบพาลูกๆไปทุกที่ด้วยรถจักรยาน และมักพา Wirtz และจูเลียนไปที่สนามฟุตบอลของสโมสรกรุนไวส์บราไวเลอร์เป็นประจำ ซึ่งพวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างอิสระตลอดบ่าย ความจำเป็นในการฝึกซ้อมภาคสนามโดยไม่ได้มีการจัดโครงสร้างในยุคดิจิทัลเช่นนี้ ถือเป็นรากฐานที่สร้างความฉลาดทางฟุตบอลให้กับเขา การมีลูกบอลอยู่ที่เท้าอยู่ในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ โดยไม่ถูกบีบบังคับตามแผนการพัฒนาอาชีพ ได้เร่งการพัฒนาการรับรู้เชิงพื้นที่หรือ Spatial Awareness ความคล่องตัว และความสามารถในการตัดสินใจรอบคมที่เพิ่งจะเปิดเผยออกมาในระยะเวลาต่อมา การหล่อหลอมแบบนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อธิบายทักษะการเคลื่อนที่ และการมองเกมที่โดดเด่นของเขาในปัจจุบัน เส้นทางเยาวชนและการเปลี่ยนผ่านทางอาชีพ การพัฒนาใน หนึ่ง เอฟ ซี เคิร์น Wirtz เริ่มต้นอาชีพเยาวชนที่ หนึ่ง เอฟ ซี เคิร์นในปี สองพันสิบ และอยู่กับสโมสรนี้เป็นเวลา สิบ ปี เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงในวงการฟุตบอลเยอรมันตั้งแต่อายุยังน้อย และประสบความสำเร็จในระดับเยาวชน โดยคว้าแชมป์เยอรมัน Under สิบเจ็ด บุนเดสลีกาเวสต์ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า กับทีม หนึ่ง เอฟ ซี เคิร์น ยู สิบเจ็ด กรณีพิพาทการย้ายทีมสู่บาเยิร์นเลเวอร์คูเซนหรือ The Controversial Transfer การย้ายทีมของ Wirtz ไปร่วมทีมบาเยิร์นเลเวอร์คูเซนในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเขา แต่ก็มาพร้อมกับข้อโต้แย้งอย่างรุนแรง หนึ่ง เอฟ ซี เคิร์นแสดงความรู้สึกว่าเลเวอร์คูเซนได้ละเมิดข้อตกลงสุภาพบุรุษ หรือ Gentleman Agreement ที่มีอยู่ระหว่างสองสโมสร ในการเซ็นสัญญากับ Wirtz แม้ว่ารายละเอียดของข้อตกลงดังกล่าวจะไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ การที่ผู้เล่นอายุน้อยต้องเผชิญกับความขัดแย้งระดับบริหารการอย่างนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพนั้น แสดงให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลที่เขาต้องแบกรับ ความสามารถของ Wirtz ในการก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ และการประสบความสำเร็จอย่างฉับพลันทันที หลังจากการย้ายทีมนั้น เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ และความสามารถในการรักษาโฟกัสที่เหนือกว่ามาตรฐานของผู้เล่นทั่วไปในวัยเดียวกัน เขาสามารถเปลี่ยนแรงกดดันภายนอกให้กลายเป็นแรงผลักดันในการพิสูจน์ตัวเองได้ และแสดงถึงความเป็นอัจฉริยะทางฟุตบอลที่มีอยู่ในตัวต้นทุน การวิเคราะห์ยุทธวิธีและจุดแข็งทางเทคนิค บทบาทและรูปแบบการเล่นในระบบของอลอนโซ หรือ Tactical Role and System Fit Wirtz ได้รับการจำแนกว่าเป็นผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีสูง แม้ว่าตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขาจะเป็นกองกลางตัวรุกเท้าขวา แต่ความสามารถของเขายังครอบคลุมถึงการเล่นเป็นปีกตัวใน หรือ Inverted Winger หรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวหลอก หรือ False Nine ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามความต้องการทางยุทธวิธี ในระบบของเลเวอร์คูเซนซึ่งมักใช้แผน สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือ สาม สี่ หนึ่ง สาม Wirtz มักจะถูกวางให้อยู่ในตำแหน่งเบอร์ สิบ ทางซ้าย การจัดตำแหน่งนี้ช่วยให้เขามีมุมมองที่กว้างขึ้นในการเล่น และเปิดโอกาสในการประสานงานกับแบ็กซ้าย เช่นอเลฮันโดร กริมันโด การเล่นจากตำแหน่งกว้างเล็กน้อยนี้ยังช่วยให้เขามีพื้นที่ในการใช้ความเร็วเพื่อเลี้ยงบอลตัดเข้าใน หรือ cut in และสร้างภัยคุกคามต่อแนวรับคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเคลื่อนที่อัจฉริยะหรือการครอบครองพื้นที่ว่างของ Wirtz หรือ Intelligent Movement Mastery of Pocket Space หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ Wirtz คือความเข้าใจเชิงพื้นที่และการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดเป็นพิเศษ การเคลื่อนที่ของเขามักมุ่งเน้นไปที่ Pocket Space หรือพื้นที่อันตรายที่อยู่ระหว่างแนวรับและแนวกองกลางของคู่แข่ง การครอบครองพื้นที่นี้อย่างเชี่ยวชาญทำให้ Wirtz สามารถรับบอลในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และทำลายโครงสร้างแนวรับคู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการรับรู้เชิงพื้นที่ของเขาได้รับการหล่อหลอมมาตั้งแต่สมัยเด็ก การฝึกซ้อมทางวัดที่เพิ่งเจริญเติบโตต่อมา Wirtz ใช้เทคนิคการเคลื่อนที่ที่แม่นยำ โดยมักใช้บอลทางบอลหรือบอลย้อนหลังจากเพื่อนร่วมทีมเป็นตัวกระตุ้น เพื่อเร่งความเร็วและวิ่งทะลุช่อง หรือ run in behind เข้าสู่ด้านอับสายตาของกองหลัง การกระทำเช่นนี้ บังคับให้กองหลังต้องให้ความสนใจกับลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ทำให้ Wirtz มีความได้เปรียบด้านเวลาและพื้นที่ในการรับบอลและสร้างโอกาสได้อย่างท่วงที การเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดเช่นนี้ แสดงถึงความฉลาดทางยุทธวิธีระดับสูง ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถพลิกโฉมบทบาทหมายเลข สิบ ในฟุตบอลสมัยใหม่ได้ และแสดงเป็นที่ประจักษ์ในนามแผนการเวลาที่อยู่ระหว่างการใช้กับเด็กอาเดนตาโทน ซึ่ง Wirtz ได้รับบทบาทหมายเลข สิบ หรือแม้กระทั่งบทบาทกองหน้าตัวหลอกได้อย่างน่าทึ่งนั้นเป็นที่ประจักษ์กับความฉลาดทางยุทธวิธีระดับสูง ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถพลิกโฉมบทบาทหมายเลข สิบ ในฟุตบอลสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นเป็นที่ตรงกับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาในการมองหาพื้นที่ว่าง ในแนวรับของคู่แข่งและสร้างโอกาสที่จะนำไปสู่การทำประตูได้สูงมากทีเดียว คุณสมบัติทางเทคนิคขั้นสูง Wirtz เป็นผู้เล่นที่ผสมผสานความสามารถทางเทคนิคหลากหลาย เข้ากับความเฉียบขาดในการตัดสินใจ หรือการสร้างสรรค์และมองเห็น หรือ creativity and vision Wirtz มีความโดดเด่นในการจ่ายบอลทะลุแนวรับ เขาเป็นผู้นำบุนเดสลีกาในด้าน Smart Passes หรือการจ่ายบอลสร้างสรรค์และเจาะทะลุแนวรับเพื่อสร้างความได้เปรียบในการบุก